สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับป้าม๊อก ในช่องป้าม๊อก Channel เช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าม๊อกจะพาเพื่อนๆมาชมถุงเงินถุงทองนะคะ นี่คือถุงทองของป้าม๊อกนะคะ ลักษณะใบเขานะคะ จะคล้ายๆรูปหัวใจนะคะ แต่ก็จะมีนี่ค่ะ ถุงที่ปลายใบนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ มีหางออกมาด้วยนะคะ ใบนี้จะเป็นถุงทองค่ะ ถุงทองก็สีจะมีด่างสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะ บริเวณรอบนะคะ หรือว่าที่ใบเขาก็มีนะคะ แต่ว่าตัวใบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ จะเป็นถุงเงินค่ะ จุดด่างเขาจะเป็นสีขาวนะคะ มีถุงที่ปลายใบเช่นกันค่ะ ลำต้นเขานะคะ ลำต้นเขาแข็งแรงมากเลยนะคะ กำลังแทงใบออกมาอีกนะคะ นี่ค่ะ ก้านใหญ่ใบอวบนะคะ อันนี้จะเป็นใบแรกๆของเขานะคะ นี่ค่ะ ขอบเขาจะเริ่มนี่ค่ะ เริ่มไหม้นะคะเริ่มเป็นใบไม่ไหม้นะคะ แต่เขาไม่ได้เป็นเชื้อราหรือเป็นใบเหลืองนะคะ เขาจะไหม้โดยธรรมชาติของเขานะคะ เพราะว่าเป็นใบแรกที่เขาจะ จะร่วงจะโรยไปนะคะ แต่ว่าป้าม๊อกก็จะบำรุงเขาไว้นะคะ นี่ค่ะ ก้านเขาก็เลยแข็งแรงอยู่นะคะ ค่ะป้าม๊อกก็จะ มาทำสูตรบำรุงเขานะคะ ไม่ให้เขาใบเหลืองใบด่างนะคะ แล้วก็ให้ก้านเขาแข็งแรงก้านใหญ่ก้านโตนะคะ แล้วก็จะเร่งการแตกใบเขานะคะ แตกหลอดแทงใบนะคะ ได้เร็วขึ้นนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะกำลัง ใบใหม่กำลังออกมานะคะ ลักษณะใบเขานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ถุงที่ปลายใบใหญ่นะคะ ลำต้นเขาแข็งแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราก็จะมาทำสูตรนะคะ ทั้งป้องกันเชื้อรานะคะ ป้องกันใบเหลืองใบด่างนะคะ แล้วก็บำรุง ให้ลำต้นแข็งแรงใบแข็งแรงใบสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบแรกๆเหมือนกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู อุปกรณ์และวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของป้าม๊อกก็จะมีนี่ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน บี นะคะ บี รวมค่ะ บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง นะคะ ซึ่งจะช่วยบำรุงลำต้นนะคะ ให้ลำต้นใหญ่ลำต้นอวบนะคะ แล้วก็แข็งแรงพร้อมกับบำรุงใบนะคะ ให้ใบสวยใบงามนะคะ ใบมันวาวด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยเร่งรากนะคะ ช่วยขยายราก เร่งการแตกรากแตกกอแตกแขนงนะคะ พร้อมกับบำรุงลำต้นนะคะ บำรุงใบนะคะ ต่อมาก็น้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสนี้ก็ป้าม๊อกก็จะใช้ปูนแดงนะคะ หรือปูนกินหมากนะคะ เอามาละลายในน้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ให้เขาตกตะกอน แล้วก็เราจะใช้น้ำใสเขานะคะ น้ำปูนใสนี้ก็จะป้องกันเชื้อรานะคะ ทั้งในดินแล้วก็ที่ใบนะคะ ป้องกันใบเหลืองใบด่างได้ดีเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นนี่ค่ะ น้ำหมักปุ๋ยคอกนะคะ ตัวนี้นะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับต้นถุงเงินถุงทองของป้าม๊อกนะคะ จะช่วยบำรุงรากนะคะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะทำให้รากแข็งแรง รากเดินดีนะคะทำให้ลำต้นใหญ่ลำต้นสวยต้นอวบนะคะ เร่งการแตกหน่อแตกกอได้ดีนะคะ แทงหลอดแทงใบได้สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีนะคะ น้ำซาวข้าวนะคะ นี่ค่ะป้าม๊อกก็จะใช้น้ำซาวข้าวอยู่ที่ห้าลิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ป้าม๊อกจะใช้ผงชูรสนะคะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งฝา ป้าม๊อกก็จะใช้น้ำปูนใสนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ป้าม๊อกก็จะใช้นี่ค่ะ น้ำหมักปุ๋ยคอกนะคะ อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดค่ะ ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ เราก็มาตักใส่บัวกันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ รดได้ทั้งถุงเงินถุงทองนะคะ ไม้มงคลแล้วก็บอนสีค่ะ ค่ะ ได้แล้วเราก็ไปรดกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เราก็มารดกันเลยนะคะ รดไปเลยค่ะ ค่ะ สูตรนี้ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองเลยค่ะ ถุงเงินถุงทองของเพื่อนๆนะคะ ใบเหลืองใบด่างนะคะ ก็จะหายนะคะ พร้อมกับเชื้อรานะคะ ที่โคนต้นหรือที่ว่าในรากนะคะ ก็จะหายนะคะ พร้อมกับ เร่งการแตกใบแตก หน่อนะคะ ทำให้รากแข็งแรงนะคะ สีสันออกมาก็จะสวยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ สูตรนี้ป้าม๊อกจะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ ค่ะ คลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ